ลองสามสิบหกห้าร้อยโก
ครับของพี่ โหนงครับ ตัวเมียท้องแน่นอนท้องไหมพี่
ทองครับ
รับประกันไหม
รับประกันครับ
ลูก
ลวง
ตัวที่เท่าไหร่
ได้เลย ลองไว้สามสิบหกห้าร้อยครับ
ในท้องนี่มันเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่
ในทองนี่ไม่ลูกตัวที่สองที่สามเลยนี่นะครับหัวเนี่ย
อ๋อครับผมนี่นะครับชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่ท้องครับรับประกันท้องแน่นอนครับผม แล้วตัวแดงนี่นะครับพี่
ตัวแดงนี่เป็นยังเป็นงัวนางครับ
ครับราคาครับ
ราคาลองไว้สามหมื่นสองครับ
อืมนี่ใช้ได้
สีแดง ถ้าสีอื่นก็ไม่ถึงอะ
สามหมื่นสองพันนะครับ
<laughs> ครับผม
วัวนางวัวสาวครับยังไม่มียังไม่มีลูกเลยเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วตัวไหนครับเอาตัวนี้อ่า
แล้วตัวนี้ไก่เล่นี่คู่กันนะตัวสามหมื่นห้าครับลองอะ
อ่า ครับผมวัวสาวใช่ไหม
หัวสาวครับ
อายุประมาณเท่าไหร่พี่พี่วะ
ไก่ทับแล้วละโกก็ประมาณสิบกว่าเดือนแล้วเนี่ย
อืม ครับผมไม่ไม่ถึงปีนะหรือว่า
อย่างปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าอ่า
จะสิบแปดเดือนแล้วละว่างั้นนะใกล้เคียงประมาณนี้นะ
คู่นี้เท่าไหร่พี่
ฮะ
คู่นี้เท่าไหร่นะ
คู่นี้เจ็ดหมื่นครับ
ครับผมเจ็ดหมื่นนะครับไล่ไปครับ
ครับ นะ เล่ตัว
เล่หนึ่งวามั่นหนึ่งนะครับ
ไกลๆตัว ประมาณประมาณหลุดๆเลย
ครับ
ท่านี้แม่ลูก
นี่ล่ะ
แม่ลูกลงสามสิบแปดครับโก
ลูกตัวเมีย
ครับ
นะครับลูกตัวที่เท่าไหร่พี่ประมาณ
ลูกตัวที่สามอะไรนี่แหละครับหัว
อืมแม่ก็เยอะแล้วเหมือนกันอายุเยอะ
อายุอ่าลูกตัวที่สามที่สี่นี่แหละ
ครับครับครับสนใจมาดูได้นะครับ แล้วบนรถแล้วพี่
บนรถขายแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
บนรถขายไปแสนก็ สี่พันครับ
มันเป็นวัวแบบไหนพี่วัว
หัวท้อง สองตัวครับตัวหลังนี่ครับ
ตัวไหนท้อง ตัวนี้ท้องนะครับหัวโล้นนี่ท้องนะครับแล้วตัวไหนครับ
ครับ แล้วก็ตัวทัดไปนั่นแหละครับตัวหูดำนะครับ
ครับ สามตัวตัวนี้ท้องตัวนี้ท้องนะครับ
อ่า อ่าตัวหน้านางครับ
ครับผมแสนเท่าไหร่นะพี่
แสนสี่พันครับ
ครับผม ค่ารถเท่าไหร่ไปไหน
ค่ารถไปโนนสมบูรณ์ค่ารถพันหนึ่งครับ
ค่ารถหนึ่งพันไปเนินสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์อยู่ที่
หวังเจ้า
วังเจ้านะครับ
ครับ
ค่ารถหนึ่งพันนะครับก็เป็นแสนห้าพันนะ
ครับผม
โอเคครับผม ครับผมมาถึงข้อของลุงอำนวยนะครับตัวเมียนะครับ
เอ๊ะบอกเขาโอ เอ๊ะ บอกเขา สี่ตัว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 เล็กเขาไม่คิด หน้าประตูน่ะ
พี่ไปได้เลยมั้ง
รับปะ โทรมาเช่า
ไป ดู เอาเริ่มชุดไหนก่อนครับ
นี่ตัวตัวผู้นี่รุ่นนี้ก็ได้
ตัวผู้เนี่ย กี่ตัว
รุ่นนี้มีสามตัว
ราคาครับ
ตัวละ
ฮะ
ถ้าสามตัวตัวละสิบเจ็ด
อ๋อหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับตัวผู้แบบนี้นะครับ
ครับ หนึ่งนี่ตัวนี้
ครับผม
สองตัวนี้
สองตัวลายนี่ครับผม
ครับ สามตัวนี้
ตัวนี้ด้วยอ๋อตัวนี้เล็กสุด
ครับ ครับ
อ๋อครับผมแล้วตัวผู้ตัวนี้คุมฝูงอ่ะ ตัวนี้
สามหมื่นห้าพันห้า
ราคาร้องอยู่เนาะ
ครับผม
ได้ครับนี่นะครับ อ๋อแล้วตัวไหนอีกครับ
เรามี
ตัวเมียแบบนี้
รุ่นนี้ครับ
กี่ตัวครับ
มี สาม มีสี่สี่ตัวครับ
ครับราคา
ร้องไว้ตัวละยี่สิบแปดครับวัวโครง
ไป ขอดูหน่อย ไอตัวขาวนี้ด้วยไหมไม่ใช่
ตัวขาวนี่ด้วยครับ
นี่ด้วยนะ
ครับหนึ่งนี่ครับ
นี่นะครับผม
สองครับ
สองครับ
สามนี่ครับ
สามนี่ครับ
ครับสี่ตัวเหลืองใหญ่นั่น
สี่ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
อ๋อสี่ตัวโค้งใหญ่นั่น ร้องตัวละสองหมื่นแปดเนาะ
ครับ
แล้วตัวไทยที่อยู่ข้างหน้านี่ล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
นี่สายเนื้อครับสายเนื้อ
เนื้อเท่าไหร่ครับแบบนี้
สองหมื่นพันครับ
ครับผมมีกี่ตัวชุดนี้
ชุดนี้มี สองตัวครับตัวนู้นตัวหนึ่ง
ตัว
ปลายหางขาด
ตัว นี่นี่นี่
ครับ
คู่กันนะครับสี่หมื่นสองราคาร้องนะ
ครับผม ครับผมสี่หมื่นสอง
นี่นะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับเนื้อนะครับ หัวเนื้อนะครับสี่หมื่นสองนะครับ
ครับ
ครับแล้วแบบไหนอีกครับ
แล้ว นี่เป็นวัววัวเม็ดครับวัวเม็ด
แบบนี้เมตรเท่าไหร่
ครับ
แบบนี้สูงเมตรเท่าไหร่
เม็ดประมาณเม็ดสิบห้าครับ
เมตรสิบห้านะครับราคาครับ ราคาครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
มีกี่ตัว
มีสองตัวครับ
หัวสูงเมตรสิบห้านะครับราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ถ้าต่ำลงมาเมตรสิบล่ะ
เม็ดสิบ ก็อยู่ที่หมื่นหก ห้าร้อยครับ
ครับผม
นี่
เดี๋ยวกำลังค้นหาดูนะครับวัวเมตรสิบห้านะครับ
ตัวนี้วัวเยอะครับวัวมันเยอะ
นี่ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับเมตรสิบห้านะครับ แบบนี้เมตรสิบห้านะครับ เอาแล้วแบบไหนอีกครับ
แบบนี้ขายแล้วยังไม่คู่แม่ลูกครับ
อ้าวคุณแม่ลูกตัวนี้แม่ลูกตัวไหน
กับ นี่ครับนี่ครับ
ลูกตัวเมียนี้นะครับ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดนะครับลูกตัวเมียนะครับแม่มันตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยตัวเขาห้อยๆเลยนะ
ครับ ใช่ครับ ครับตัวเขาห้อย
อายุเยอะแล้วนะ
ครับ
ไปครับ
อายุกลางวัวแล้วครับ
นี่ครับสี่หมื่นเจ็ดนะครับแม่นี้ลูกตัวนี้ครับลูกตัวเมียเนี่ยครับ
ครับ ไอตัวนี้
ตัวกลางไม่ใช่นะครับเออตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้าครับ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวแดง ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับ
บามันครับ
นี่ตัวผู้นะครับ
ครับผม
อันนี้แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดนะครับราคาร้องนะครับ
ครับ อันนี้ก็คู่แม่ลูกครับ
ตัว
นี่นี่แม่เป็นสัตว์อยู่นี่
แม่กำลังขึ้นลูกมันนี่นะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกตัวเมียตัวผู้
ตัวผู้ครับ
เท่าไหร่ครับ
ร้องหกหมื่นห้าครับ
ร้องหกหมื่นห้าพันนะครับวันนี้วันนี้เป็นสัตว์นะครับวันนี้เป็นสัตว์แน่นอน
ครับผม ครับ ผสมได้เลยครับ
ครับ
ใครซื้อไป
คู่แม่ลูก ครับผมแล้วมีแบบไหนอีกครับ
มีข้างหลังครับข้างหลัง
ครับผม
มีคู่แม่ลูกไทยครับ
กี่คู่
สองคู่ครับ
ครับ แม่ลูกไทยแลนด์นะครับพื้นเมืองครับ
นี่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  นี่ครับ
ตัวดำนี่นะ
ครับตัวดำลูกดำครับ
ลูกตัวผู้นี่นะเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
เออ ลูกตัวผู้ล่ำดีครับแม่นี่ครับ ให้ลูกตัวผู้ล่ำนะครับตัวนี้แม่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วตัวเมียเล่นี่ล่ะ
เมียเล่ขายแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ขายไปตัวละ ยี่สิบเก้าครับสามตัว
มีสามตัวสองหมื่นเก้าพันนี่ตัวเมียเลศนี่
หนึ่งสองนี่ครับ
ครับผมแล้วก็บาร์มันตัวนี้นะครับ
ครับแล้วก็ตัวแดงตัวหนึ่ง
ครับผมมีสะพายสีแดงๆนะ
ใช่ครับ
แบบนี้สองหมื่นเก้านะครับ
ครับ
เอาประมาณนี้นะครับเอาเนี่ย
ครับ
นี่ล่ะ
รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ตัวละหมื่นพันห้าครับ
นี่ มีกี่ตัวครับนี่นะครับ
มีสองตัวครับ
ลายตามตำราครับ ลายนี้ตามตำราครับ
นี่ตัวครับ
หนึ่งหมื่น
นี่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
ครับตัวนี้โตครับ
ตัวขาวนี้ด้วยนะครับนี่
นี่โตครับ
ครับผม
ครับ
นี่ที่
นี่ครับนี่คู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งสองหมื่นสี่
นี่สองหมื่นสี่นะครับแม่จุดๆนี่นะลูกตัวลูกไปไหน
ลูกตัวผู้ครับ เนี่ยใช่ นู่นนู่นฝั่งนู้นครับ
อ๋อลูกตัวนี้นะครับ
ครับ
ไม่ทันแล้วเออไม่เป็นไร สองหมื่นสี่พันนะครับครับไปอีกครับ นี่นี่เป็นวัวอะไร
หัวตัวผู้ครับ
อ้าวนี่ตัวผู้ก็มี
ติดบาร์มันครับสัก
ราคาครับ
อายุดี ราคา เจ็ดตัวครับ
ราคา
ตัวละยี่สิบหกห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยราคาร้องอยู่
ราคาร้องไว้อยู่
นะครับตัวผู้นะครับตัวนี้ด้วยไหมเนี่ย
ครับ ไม่ไม่ครับตัวนั้น
ไม่ใช่นะตัวนี้เท่าไหร่ไทยๆเนี่ย
ตัวนี้ขายแล้วครับสองหมื่น
ตัวนี้สองหมื่นครับขายแล้วนี่แบบนี้ขายดี
ลองเทศ ครับผม
ขุนเร็วครับแบบนี้ขุนเร็ว นี่นะครับประมาณแบบนี้นะครับนี่นี่ดิ
ครับนี่มีเจ็ดตัว
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ด้วยครับ
อ๋อตัวนี้ด้วยตัวนี้โตแน่นอน
ชุดมัน ครับ
เข้าชุดนะครับ อืมไปครับ ไปข้างหน้าอีกครับ ขอ <laughs> ถามเรื่องเงินต้องขอโทษเขาด้วย
อืม
อ่าชุดนี้ เดี๋ยวนี้เป็นวัวอะไรครับ
วัวไทยครับวัวโครง
ขายไปยัง
ยังครับนี่ครับ
โครงโครงไทยเท่าไหร่นี่
นี่ตัวละ สิบหกห้าร้อยครับเนี่ย
กี่ตัวครับ
มีหนึ่งนี่ครับ
อืม
สองนี่ครับ
ครับ
สามนี่ครับ
ครับ
โอเค สี่นี่ครับ
สี่อ่า
นี่นี่ห้าตัวนี้ครับ
ตัวแดงนั่นนะ
ตัวแดงครับ
ครับผม
นี่นี่ตัวนี้อีกตัวนึงนี่ครับ
ครับผมหกตัว
ครับผม ตัวละสิบหกห้าร้อย
นะครับ ครับผม
ครับ
แล้วพวกบามันพวกนี้ล่ะครับ
บาร์มัน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่นี่
นี่เท่าไหร่
ตัวละสองหมื่นสี่พันห้าครับหนึ่ง
กี่ตัวครับมีประมาณ
หนึ่งครับ สองครับ
ครับ
สามตัวนี่ครับ
สามครับผม
ครับผม
ครับผมและพวกนู้นล่ะครับ
นุ่นขายแล้วครับ
อ่าดูที่ขายหน่อย ตัวไหน
นี่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ยี่สิบสี่ครับ ขายแล้ว หัวโคงเข้าขุน
นี่นะครับสองหมื่นสี่พันนะครับเดินมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
นี่สองหมื่นสี่นะครับ
ครับตัวนี้ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยเนี่ยครับ
ขายแล้วนะ
ขายแล้วครับ
นี่สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับวัวโครงครับผม
ครับ
นี่ของ ในห้อยนะครับทีมงานลุงอำนวยนะครับ
ครับ อ่า ครับยังมีสายเนื้ออีกสองตัวครับ
เนื้อเนื้อเอาดูเนื้อตัวนี้ใช่ไหม
นี่ครับ ใช่
ครับผม
นี่คู่นี้ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวละสองหมื่นสองห้าร้อยครับ
ครับผมมาดูได้นะครับสายเนื้อนะครับ
ครับ ครับผม
พี่น้องทางอีสานอยากได้มาดูเลยครับ
ครับ
มาถึงข้อของทีมงานม่วงครับ ชุดนี้เป็นวัวเข้าขุนนะครับ เดี๋ยวลูกพี่อาร์มจะไล่ออกมาให้ดูครับ
เฮ้ย
พ่นสีนี่ทำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายพยาธิฝังหูบำรุง
วะ
ถ่ายพยาธิใช้เอฟนอกครับ ยาบำรุงใช้ไบโอคาตาลีน เดี๋ยวรอฟังราคานะครับ ชุดเข้าขุนครับชุดนี้ไปที่ ไปที่ไหนรู้ไหมครับไปที่ธนพลฟาร์มพิษณุโลกครับเพราะว่า ธนพลฟาร์มเขาจะจับวัวอ้วนพรุ่งนี้เลยซื้อวัวซากรอเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูฟังราคากัน เท่าไหร่ครับพี่อาร์ม
สามหมื่นสี่ก็
สามหมื่นสี่พัน
ครับ
ยาใครครับ รวมยาไหม
รวมทุกอย่างอะ
โอ้โห แบบนี้เข้าขุนเองนะครับธนพลฟาร์มครับสามหมื่นสี่พัน อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุนี่
ฮะ อายุประมาณอะไรกี่ปี
ขวบกว่าก็
ปีกว่าๆ
ขวบประมาณขวบครึ่งอะ
เออไม่ถึงสองเนาะ
ครับยังไม่ถึงดี
ไม่ถึงสองปีนะครับแบบนี้นะครับ
แต่ก็แก่ดีแหละ
แก่ดีครับ ลูกพี่ไล่ออกมาให้ดูแล้วเอามาดูแล้วก็กลับไปวนกลับไป นี่นะครับ ไปธนพลฟาร์มครับ เนี่ยนี่คนนี้นะครับธนพลครับ
ไป
กี่ตัวครับ
สิบหกตัวครับ
สิบหกตัว มาครับแล้วมาดูฝั่งนี้บ้างครับพี่
ฝั่งนู้นของ
ของใคร
คุณพี่จำหลัดครับ
ของพี่จำหลัดบอกราคาได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะมา ตัวเมียหัวโล้น
มันสี่ห้าตัวนี่ก็
มันมีชุดมัน
ครับแม่ลูกแม่นึง
ครับ
ตัวเปล่าสามตัว
ครับ ไหนแม่ตัวแม่ตัวแม่คือตัวไหนตัวเปียวนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่คือตัวนี้ครับ
อ๋อไม่ใช่นะ สามตัวนี้นะครับตัวเปล่านะครับราคา
แสนสี่ครับลองไว้
ห้าตัว
ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่น ฮะเป็นมันเป็นเนื้อหรือไปเลี้ยงได้เนี่ยแบบนี้
เนื้อได้ เป็นงัวท้องงัวเลี้ยง
ท้องจริงป่ะ
ครับ
ตัวไหนท้อง
คู่นั้นเลยก็
คู่นี้ท้องนะครับหัวโล้นนี่ท้องนะครับแล้วตัว
ท้องสิบแปดเดือนแล้วครับ
ฮะ
ท้องสิบแปดเดือนแล้ว
มั่วเลยท้องสิบแปดเดือนน่ะ
ท้องจริงท้องจริง
ท้องกี่เดือนนะ
ท้องประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว
นี่ท้องนะครับรับประกันไหมเนี่ยต้องล้วงเนาะ
ท้องจก
ล้วงได้
แต่แต่แต่ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ต้องเป็นงัวเนื้อตัวห่างด้วย
ตัวหางด้วนต้องเป็นเนื้อนะนี่นี่คู่นี้ท้องนี่นี่ หัวโล้นนี่หัวโล้นนี่ตัวนี้เป็นเนื้อ ตัวนี้สายเนื้อ ตัวนี้ท้อง และตัวนู้นมีลูก
มีลูกครับแต่นมมันเสียข้างนึงก็ต้องเนื้ออะไรมั้งแยกกันไป
อ๋อต้องแยกกันไปขอดูลูกหน่อยครับ <coughs>
ลูกหมื่นนึงใครอยากได้มาเลยตัวเดียว
ลูกตัวเมีย
อ่า
แต่แม่เต้านมเสียหนึ่งข้าง
ครับ
มีผลไหมแบบนี้
มันก็กินไม่สมบูรณ์ก็
อ๋อ
กินไม่อิ่ม
ทำให้ลูกมันกินไม่อิ่มนะครับ นี่นะครับเท่าไหร่นะห้าตัวนี้
ลองไว้แสนสี่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับหนึ่งนะครับ สองตัวเล็กด้วยเนาะ สามสี่ห้า มีวัวแม่ลูกหนึ่งคู่มีวัวท้องสองตัวมีวัวเนื้อทั้งหนึ่งตัวหางด้วนนะครับ โอเคครับผมแล้วตัวเล่นมาล่ะ
เชอรี่สามหมื่นกว่าก็
ขอดูหน่อยจะไปเป็นแบบไหนจะไปขุนเหรอ
ขายเขาไป ไปอีไปหนองคายครับงวมแน่นรถเลยไม่ได้ไป
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตีกลับมาหน่อยเอามาขุนให้อ้วนเท่าไหร่ค่อยไปต่อ ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
สามหมื่นสามก็
สามหมื่นสามพันครับผม ขอดูนะครับชุดนี้ของทีมงานม่วงนะครับ ชุดนี้เจ็ดตัวนะครับไปเพชรบุรีครับ สามหมื่นเท่าไหร่นะ สี่พัน หน้าแก่แน่นอนนะครับไป ลุงออดฟาร์มนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับผม นี่ สีแดงๆสวยๆนู่นนะนู่นไข่อะ นี่ราคาเท่าไหร่ครับ สามหมื่นสามนะครับกี่ตัวครับ สิบเอ็ดตัวนะครับช่วงนี้สามหมื่นสามไรลูกเดียวมั้ง ไม่ลุกไม่ลุกต้องใช้ไม้ สามหมื่นสามนะครับแบบนี้ มีแก่มีอ่อนครับ นี่ครับ ชุดนี้มีกี่ตัวนะ สิบเอ็ดครับผม นี่จะซื้อเข้าขุนส่งอีสานส่งอะไรมาซื้อนี่ได้นะครับชุดนี้สวยครับ ข้อของนรวยนะครับ เมื่อวานนรวยร้องห้าหมื่นสองวันนี้ขายสี่หมื่นสามพันห้าร้อยครับ นี่ครับ สิบตัวนะครับ สิบตัวนะสิบตัว ครับสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่นะครับ ชุดนี้นะครับ เท่าไหร่นะออฟสี่หมื่นสามพันห้าร้อยใช่ไหม ครับผม จำกันได้นะครับ <laughs> ข้อของนรวยเมื่อวานนี้นะครับที่ยกราวกันไป ที่ที่แกร้องยกราวนะครับ มาวันนี้ขาย สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครับ เจ็บปวดครับวันนี้เจ็บปวดของนรวยเจ็บปวด นี่ครับมีตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็เล็กสุดก็แบบนี้ครับ ตัวแต่ตัวใหญ่มันพามันคุ้มอยู่เลยนะ ดีคนซื้อเลยครับชุดนี้ ชุดนี้ดีคนซื้อครับ แล้วก็ชาโลเล่คู่นี้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ไปแม่ระมาด เขาบอกว่าไปแม่ระมาดนะครับตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สอง ตัวนี้นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมันดุดุครับมันจะเอาคนนะครับ ครับผม คู่นี้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับดูมันครับดูหน้ามันครับ นี่นี่ <laughs> เอาละครับเอาเป็นช่วงท้ายของวันนี้เลยนะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับตอนนี้ยอดวัวออกที่ซื้อขายกันได้ ของวันนี้นะครับประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกว่าตัวแล้วนะครับ นัดนี้น่าจะเป็นสี่ร้อยขึ้นนะครับ วัวที่ซื้อขายในตลาดนะครับ นัดนี้น่าจะสี่ร้อยกว่าตัวนะครับนัดที่แล้วก็สามร้อยกว่านัดนี้มากกว่านัดที่แล้วนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับวัวเข้าทุกวันเสาร์ครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ซื้อขายกันได้ก็ออกกันวันจันทร์นี่นะครับ วันจันทร์ตอนเช้าก็วัวขึ้นรถกันแล้วก็จ่ายเงินกันนะครับฝากติดตามไว้ด้วย ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับอยู่จังหวัดตากนะครับฝากพี่น้องกันไว้ด้วย อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ